สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ อะไรนะครับ เมนูไก่ไม่รู้ไก่นะครับ ไก่หันนะครับผม อันนี้คือลูกมือนะครับ ผมเป็นคนหมักให้นะครับผมอ่ะจัดไป ไม่รู้จะกินได้ไม่ได้ครับกินไม่ได้ก็ให้หมากิน <laughs> วันนี้ก็แดดร้อนนะครับผม เมนูนี้นะครับ กินอะไรไม่อร่อยครับ มีนี่อร่อยแน่นอนครับผม
น้ำอะไรครับท่าน
โอ้โหนี่คือน้ำหมักปลาชิงนะครับ สูตรสูตรร้านค้าทั่วไปนะครับผม อ่าขยำเข้าไปครับ ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะครับ ที่แน่ๆนะครับ เกลือไม่ต้องใส่ครับผมเค็ม <laughs> ดูนะครับ วิธีการหมัก ไก่ก็ไม่ต้องถามนะครับมาจากไหนซื้อมานะครับ ไม่มีเวลาจับนะครับผม เราไม่เน้นฆ่าสัตว์นะครับ ช่องเราเป็นรักสัตว์นะครับผมแต่แดกได้อย่างเดียวนะครับ
ว่าแต่นี่ส่วนผสมนี่มีอะไรครับบ้างครับเนี่ย
เออไม่รู้ครับสูตรเทพเจ้าบอกมา
ที่พระเจ้าบอกมานะครับผม
ครับเทพเจ้าลีโอครับผม สูตรเทพเจ้าลีโอบอกมา
ไปดู ได้สิ
ก็จะมีเอ่อที่แน่ๆก็ใส่เบียร์ลงไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะเมาหรือเปล่า แต่ผมเมาแล้วครับผม
อือหือ
มาครับผู้ช่วยเชฟ
ครับ รับประกันว่าอร่อย
ผมรู้สึกว่าไหม้แล้วนะครับ
อืมอะไรครับไม่
กูนี่แหละครับไหม้แล้วแดดครับผม
ร้อนครับ ไปครับ
อ่า ขั้นตอนต่อไปเราจะไปย่างแล้วนะครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม รอยไหม้นะครับผมจะไม่สุกแล้วนะครับตอนนี้ บางส่วนก็ยังไม่สุกเท่าไหร่นะครับ ว่าครับซิป
ขึ้นจมูกมากครับ
อืมอืม โอ้ตาย
ครับอยู่กับผมด็อกคิม
ด็อกคิมด็อกคิมนี่มันสุนัขใช่ครับด็อกนี่
โอ้ยเร็วๆมันสิไหม
โอเคนะครับผม
มันก็
เป็นไงครับ
เป็นอะไรคือตาสวย
น้ำจิ้มนะครับผมแล้วก็ ไก่ ชำแหละมาแล้วครับผม สำเร็จรูปมาแล้ว เหลือเราไปชิมรับประทานนะครับตอนนี้ โอเคนะครับมีน้ำจิ้มแล้วก็ไก่แล้วก็ ผัดกะเพรานะครับผม
กินอิ่มแล้วก็ไปแล้วปะ
อุ้ยฮ้อนบ่
เอา ว่าไงครับ
สอง ตีให้เอา
ชิมให้ดูหน่อยครับผม
บอกเกินสิบห้าที่เศร้านาทีเอาเต็มรถเอา
นี่ครับ ชิ้นนี้นะครับ
เอาละ
นี่จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจากทางบ้านนะครับ
มันบ้าอะไรครับผม
ครับ
ขอจะเศร้านาที
ใช่จะบนน้ำจิ้ม
เป็นไงครับความรู้สึก
จับเวลาเลย
อืมแซ่บอีหลีว่ะ สุดยอดครับ
โอเคครับผม โอเคนะครับตอนนี้ก็
มันยังไงนะ
มา
ไก่ตายแล้วก็ยังให้โดดได้เดี๋ยวนี้
โอเคนะครับตอนนี้ก็ จะ ชิมนะครับผมตับ
อันนั้นเลยเบาคิมนะฮะชิมฮะ
อือหืออร่อยครับ
อืมเอาอย่างนี้เรื่องฉันเป็น
เรียบหนังคอแบบ
อย่างนี้เนี่ยเอ้า
กรอบๆเหมือนหนังหมูหั่นนะครับ
คิมมัน
แสดงบ่มีน้ำปลาเหรอ
คิม
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับอิ่มไหมครับท่าน อิ่มไหมครับ
นี่ครับส่งท้ายครับด็อกเตอร์คิมครับ
อันนี้เก่ง
โอ้ให้ตายสิ
ไปคลิปบอก เราไปคลิป
อร่อยไหมครับ
เป็นยังไงครับดรคิมแซ่บอยู่บ่ครับไก่
แซ่บครับผม
โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขี้มูกยังไหลบ่เศร้าอยู่คลิปหน้าเฮาเฮ็ดอาหารยังกินกะจังว่ากันเด้อครับเทื่อหน้าเดี๋ยวลงคลิปบอกครับผม